สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมบรรยากาศร่มบินสัญจรณน่านฟ้าบางน้ำเปรี้ยว ที่ต้องบอกคำเดียวเลยครับว่าครบทุกรส ฝนตกลมแรงลงฉุกเฉิน พร้อมกับบรรยากาศการต้อนรับที่แสนอบอุ่นจากทีมงานร่มบินบ่อกุ้งครับ โอเคฮะภาพรวมทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวตามไปชมกันเลย
กาฬสินธุ์ผ่านมา กาฬสินธุ์ผ่านมา ร่มบินบ่อกุ้งบินบินบิน
เปิดกันที่สนามบินบ่อกุ้ง อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทรา กักกาฬสินธุ์นักบินใหม่ก็ได้มีโอกาสแวะมาเยือนที่นี่ ก่อนอื่นนะฮะก็ต้องไปพูดคุยกับเจ้าของสนามกันสักเล็กน้อยครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
นะครับ เนี่ยฮะ
อาจารย์ครับสวัสดีสวัสดีครับ
เราอยู่กับเจ้าของสนามเนาะ
ครับ
ก็คือพี่บางหนวดใช่ไหมครับ
อืม ครับผมใช่ใช่ครับผม
เนี่ยครับผมเรามาถึงกันแล้วครับ ตอนนี้ได้ข่าวว่านี่ฮะเพิ่งเห็นสนามเลยครับ
อืม
นี่สนามแห่งใหม่ครับผม
ครับ
ซึ่งเนรมิตโดยชมรมร่มบิน
ผม บ่อกุ้งฮะ
อ่าบ่อกุ้งใช่ไหมครับ
ครับ
พี่บางหนวดครับ ปกติแล้วเนี่ยอยู่ที่นี่นี่เราบินกันประมาณกี่ร่มครับพี่
ประมาณแปดร่มครับ
แปดร่มเนาะ
ครับผมใช่
โดยประมาณนะฮะ
โดยประมาณฮะ
เส้นทางการบินอยู่ที่นี่นี่บินไปที่ไหนกันบ้างครับ
ก็ก็เป็นทางรถไฟ วัดโพกาศไอ้สารแดงสารแดงครับ
อ่า
ประมาณระยะทางสารแดงก็สิบห้ากิโลไปจากนะ
ใช่ใช่
อ่า
สิบห้ากิโลวัดโพกาศก็แปดกิโล ไอ้
อืม
ทางรถไฟ
ไอ้นี้ ไอ้ทางรถไฟห้าห้ากิโลครึ่งพี่ศักดิ์
อืม
ห้ากิโลครึ่งอย่างเงี้ยนะ
และคราวนี้เราก็อยู่กับพี่ศักดิ์ด้วยไหมครับเนี่ยฮะสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พี่ศักดิ์ร่มบินบางน้ำเปรี้ยวนะครับเนี่ยไม่ธรรมดาครับ
ครับผม
เราก็จะเห็นกันบ่อยเนาะ ช่วงนี้ก็จะมีมีพี่บางหนวด แล้วก็พี่ศักดิ์ครับ ไปไหนไปกันเนาะ
ไปไหนไปกันไปไหนไปกัน
ครับ ไปไหนด้วยกัน
ทุกที่เลย
ไปด้วยกัน ไปด้วยกันทีมเรา
อ่าฮะ
อืม
เนี่ยนะฮะบรรยากาศเนาะเนี่ยครับ
ครับ
สบายๆเลยครับ เนี่ยครับ
สบายครับ
ตรงนี้คือคืออะไรครับตรงนี้
เออก็สร้างกับเฮาให้พักกันนะฮะ
อ่า นี่คือคลับเฮาส์ใช่ไหมครับ ให้พักกัน รู้สึกว่ามีเจ็ตสกีด้วยนี่ยังไงครับ
มีครับมีฮะมีแต่ทีมมีอยู่
มีมี
เนี่ยฮะหกลำใช่ไหมครับนู่นบีก็เยอะแยะเลย
หกลำ ครับใช่ ครับ
เนี่ยครับ แสดงว่าวันไหนบินไม่ได้ก็จะขี่เจ็ตสกี
ลงเรือลงน้ำลงน้ำครับ
ลงน้ำเลย
ลงน้ำเลยวันไหนไม่ได้ก็ลงน้ำ
เนี่ย อือหือ โอ้โหแสดงว่ามีกิจกรรมยังไงก็ต้องมี
ได้ ยังมี
ใช่
โอ้โห
ยังมี
บินไม่ได้ก็ลงน้ำครับ ไม่ธรรมดาครับผม
ต้องรีบทำ
อาทิอาทิตย์นี้ก็จริงก็จะจะลงน้ำกันพี่นุก็จะชวนลงน้ำเนี่ย
ถ้า ถ้าร่างกายไม่พร้อมมาทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ <laughs> อันนี้ร่างกายยังพร้อมอยู่
อ่า เออโอเคครับ
ครับ
เอาละฮะไหนๆก็มาทั้งทีก็ต้องมาชมบรรยากาศการบินของที่นี่ ซึ่งผมเองนะฮะไม่ได้เอาเครื่องเอาร่มมา ไว้โอกาสหน้าครับค่อยมาบินร่วมกันกับพี่ๆร่มบินบ่อกุ้งครับ แต่ทันใดนั้นเองพี่นุร่มบินบ่อกุ้งบางวัวก็เอ่ยขึ้นมาว่าไม่ได้เอาเครื่องเอาร่มมาไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาเครื่องเอาร่มของผมบินได้เลย โอ้โห ได้ใจแบบสุดๆไปเลยครับ มันสุดยอดมากๆ ไปห้าเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ได้เวลาขึ้นบิน เปิดด้วยสิ่งเล็กที่เรียกว่าการนักบินใหม่ บินทีไรไม่ร่มขาก็ใบแตก วันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอหนึ่งเก้าศูนย์พร้อมร่มเทพเจ้าสายลมดูเด็กห้าท่อนสามซึ่งเครื่องในร่มนะฮะก็เป็นของพี่นุก็ต้องขอบคุณมากๆอีกครั้งครับผม จะต่อด้วยเจ้าชินเดนายสุดยอดนักบินจากทีมร่มบินบ่อกุ้งบางน้ำเปรี้ยว วันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอหนึ่งเก้าศูนย์พร้อมร่มสายซิ่งพารามาเนีย จี ที อาร์ ตามมาด้วยเจ้าถิ่นอีกท่านศักดิ์สุดยอดนักบินจากทีมร่มบินบ่อกุ้งบางน้ำเปรี้ยว วันนี้ใช้เครื่องสุดเบาท็อปแปดสิบพร้อมร่มเทพเจ้าสายลมดูเด็กฮารอน เอ็กซ์ เอ็กซ์ และปิดท้ายด้วยนักบินเจ้าถิ่นเช่นเดิมก็คือแพะสุดยอดนักบินจากทีมร่มบินบ่อกุ้งบางน้ำเปรี้ยว วันนี้ใช้เครื่องพารามอเตอร์สองที่นั่งพร้อมผู้โดยสารสุดสวย ติดเครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอสองศูนย์สองพร้อมกับร่มดูเด็กบอสสัน เมื่อขึ้นมาแล้วก็เริ่มวาดลวดลายบนท้องฟ้ากันเลยฮะ ซึ่งสภาพอากาศในวันนี้มีฝนตกรอบพื้นที่ ลมก็จะแรงและแปรปรวนมากเป็นพิเศษ ก็บินอุ่นเครื่องบริเวณพื้นที่สนามกันซะก่อนครับ หากสภาพอากาศเป็นใจก็จะบินออกเดินทางกัน ตอนนี้ทีมงานภาคพื้นก็วิทยุแจ้งให้บินลงมาให้ชมแบบใกล้ๆหน่อย แม่ก็จัดไปสิครับ โฉบลงมาแล้วฮะสำหรับซีเล็กที่เรียกว่านักบินใหม่ นี่เลยฮะใกล้พอหรือยัง มาถึงคิวพี่แพะโฉบลงมาบ้าง ตามมาด้วยพี่นายโชว์ แม่สกีน้ำโชว์กันแบบยาวๆ สุดยอดไปเลยครับ ถือว่าเป็นภาพที่ชินตาไปซะแล้วฮะสำหรับพี่นาย บินด้วยกันทีไร พี่นายก็จะบินสกีน้ำให้ชมแบบสะใจ ไม่ธรรมดาจริงๆ ดูสิฮะบินมาแล้วเกือบครึ่งชั่วโมง พี่นายก็ยังบินสกีน้ำอยู่เลย กลายเป็นพาราโบ๊ทไปซะแล้ว เอาละฮะหลังจากที่บินอยู่เหนือพื้นที่สนามอยู่นานฝนก็มีแนวโน้มเคลื่อนตัวออกไปน่าจะพอบินเดินทางได้ครับเดี๋ยวยังไงรอทีมงานจากภาคพื้นยืนยันสภาพอากาศอีกที ไปฮะทีมงานจากภาคพื้นแจ้งมาว่าออกเดินทางได้ให้ร่มบินบ่อกุ้งบางน้ำเปรี้ยวนำทริปไปยังจุดหมายปลายทางนั่นก็คือวัดโพรงอากาศที่อยู่ห่างไปประมาณ แปด กิโลเมตรโอเคฮะบรรยากาศของการบินเดินทางจะเป็นอย่างไรเชิญรับชม เริ่มบินเดินทางกันแล้วพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะเป็นบรรยากาศของท้องทุ่งนาที่กำลังเริ่มทำการเพาะปลูกก็ดูชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียว การบินในช่วงแรกก็จะเป็นพี่ศักดิ์ครับเป็นผู้บินนำทริปแต่รู้สึกครับว่าชุดสายไรเซอร์ของร่มไปเกี่ยวกับอะไรสักอย่างเลยเปลี่ยนให้พี่นายเป็นผู้บินนำทริปแทน ก็บินตามๆกันไปครับซึ่งอุปสรรคที่เราพบเจอก็คือฝนและลมที่ค่อนข้างแปรปรวนก็ต้องบินหนีแล้วก็บินหลบออกไปบินหลบทันก็ดีไปครับบินหลบไม่ทันก็โดนโจมตีกันแบบเต็มๆก็เรียกความตื่นเต้นได้แบบสุดยอดไปเลย ไปเรื่อยห้าระหว่างทางก็บินลอดสายไฟฟ้าแรงสูงถ้าไม่บินลอดนะฮะก็เหมือนมาไม่ถึงบางน้ำเปรี้ยว นั่นไงฮะเริ่มมองเห็นวัดโพรงอากาศกันแล้วแต่ลมจากพายุฝนที่กำลังจะมาถึงก็มาแรงแบบจัดหนักจัดเต็มบินแทบไม่เดินหน้ากันเลยทีเดียวส่งผลให้ตอนนี้นะฮะเหลืออยู่สองร่มก็คือพี่นายผู้นำทริปและสิ่งเล็กๆที่เรียกว่านักบินใหม่ที่ยังไม่ยอมแพ้ นั่นไงฮะสุดท้ายพี่นายผู้นำทริปของเราก็ลงฉุกเฉินเครื่องวอดกลางอากาศต้องบินลงไปยังคันนาก่อนถึงวัดโพรงอากาศเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นเองก็ไม่ต้องห่วงนะครับพี่เดี๋ยวบินกลับไปบอกทีมงานให้มารับแม่บินกลับทางไหนก็ยังไม่รู้เลยครับผม โอเคครับ ก่อนบินกลับก็ต้องบินไปชมวัดโพธิ์อากาศแบบใกล้ๆ ได้เห็นพระอุโบสถมหาเจดีย์ขนาดใหญ่ และพระพิฆเนศปางนั่งประทานพรองค์ใหญ่ ที่อยู่ในบริเวณวัดก็ถือว่างดงามสมคำร่ำลือ ไปครับได้เวลาที่ผู้มาเยือนต้องบินกลับ ซึ่งตอนนี้ก็เหลืออยู่ร่มเดียวซะด้วย ไม่รู้เลยครับว่าบินมาจากทิศทางไหน ก็ต้องใช้ไหวพริบโดยการเปิด จี พี เอส เพื่อบินกลับไปยังพื้นที่สนาม ระหว่างเส้นทางกลับก็ได้เจอกับวิวอันเขียวขจีของที่นี่ ซึ่งก็เรียกความฟินได้แบบสุดๆไปเลย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับระยะทางไปกลับแค่ สิบหก กิโลเมตร ดูเหมือนไม่ไกล แต่พอมาเจอกับฝนและสภาพอากาศแปรปรวน ทำให้ใช้เวลาในการบินไปประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ซึ่งการสื่อสารกับทีมงานทางภาคพื้นก็ถูกตัดขาดด้วย เพราะว่าวิทยุแบตหมดพอดี เมื่อบินมาถึงจุดนี้ก็เริ่มมองเห็นพื้นที่สนามกันแล้วครับ ก็ต้องรีบลงไปแจ้งทีมงานครับว่าพี่นายลงฉุกเฉิน ต้องรีบไปรับก่อนที่จะมืดซะก่อน หลายๆร่มก็เริ่มบินมาถึงพื้นที่สนามกันแล้ว รวมถึงสิ่งเล็กที่เรียกว่าการนักบินใหม่ด้วย เอาละฮะได้เวลา landing ลงมาแล้วครับสำหรับพี่แพะพร้อมผู้โดยสาร ตามมาด้วยพี่ศักดิ์ครับ และปิดท้ายด้วยสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าการนักบินใหม่จากกาฬสินธุ์ครับผม เมื่อลงมาแล้วก็แจ้งทีมงานครับว่าพี่นายลงฉุกเฉิน พร้อมกับส่งตำแหน่งที่ตั้งนะฮะที่ลงฉุกเฉินให้กับทีมงานได้ไปรับ ซึ่งระหว่างที่รอนะครับก็ให้พี่นายหากุ้งหาหอยรอไปก่อน
ง่ายเลย
เนี่ยครับก็ต้องขอบคุณนะครับพี่นุนะครับที่อนุเคราะห์เครื่องและร่มครับผม
ครับผม ครับ
ให้มีโอกาสได้บินในวันนี้
ยินดีครับยินดี ครับผมยินดีครับ
โอ้สุดยอดมากครับเครื่อง
ครับ
ทอร้อยเก้าสิบครับโอ้บินโคตรมันเลยครับ
ครับ
โอ้กับร่อนลมก็มันครับฮารอนสามวันนี้ลมแรงมากนะครับ
กอด เอาเอาอยู่ไหมจาน
โอ้สุดยอดเลยสบายเลยครับ
เหรอ
แจ๋วเลย
แต่พาเชฟผมไปล่วงแล้วนะ
เรียบร้อยครับ ผู้นำทริปไปแล้วครับโอ้โห
ไปหาเมื่อกี้เห็นเด็กๆบอกว่าไปหากุ้งหาอะไรหาหอยแถวแถวไปกับข้าวเย็นนี้อ่ะ
<laughs> โอ้โห โอ้สุดยอดเลย
สุดยอดจริงเลย รอดกลับไปได้ถือว่าเก่งมากอาจารย์เนี่ย
โอ้สุดยอดครับ
เพราะว่าไม่เคยบินแถวนี้ใช่ไหม
ไม่เคยครับ
กลับสนามถูกถือว่าโอเคแล้ว
นะฮะได้เปิด จี พี เอส กลับมาครับ <laughs> โอเคครับผม
นะ สุดยอดสุดยอดอาจารย์ ครับผม
มาละฮะสำหรับทีมเก็บกู้ก็ต้องไปสัมภาษณ์กันสักหน่อยครับผมว่าเกิดอะไรขึ้น
เยี่ยว
ตกอีกแล้ว
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ตกอีกแล้ว
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โห สงสัยลูกจะเบรก
<laughs> โอ้โห
สงสัยลูกจะเบรก
ผู้นำทริปของเราครับผม อุตส่าห์ฝ่าฝนมาแล้วใช่ไหม
ฝ่าฝนก็ฝ่ามาแล้วลมก็
โอ้ย
ฝืนลมไปด้วยนะเมื่อกี้
โอ้โห
วอติดต่อไม่ได้เอาหยิบวอไปผิดตัว
<laughs>
ว่ากลัวกำลังจะชวนอาจารย์กลับแล้วลมมันแบบโอ้โห
โอ้โหลมอย่างโหดเลยใช่ป่ะ
ลมอย่างโหด
โอ้โห
ดับเครื่องเครื่องดับครับคือมันเอื่อยๆเหนื่อยๆมันเร่งไม่ขึ้นแล้วแล้วก็ลงหาที่ลง
เบรกเครื่องเบรก
อ๋อครับ
พื้นที่มีแค่ที่อาจารย์เห็นแล้วแค่นี้
<laughs> โอ้สุดยอด
ได้
เออแล้วล่ม
ได้มีมีมีทริปนะทริปลงตอนลงตอนลงนะ
อ่า
เออเดี๋ยวผมจะดูก็ว่าลงตรงน้ำแต่ก็เอาอยู่
ไม่มีไม่มี
โอ้สุดยอด
ร่มไม่ตกร่มไม่เปียกไง
ไม่เปียกด้วย
แล้วลมไม่เปียกด้วยนะ
ร่มไม่เปียกแม่พี่มือ
อ๋อ
พอลงยืนปุ๊บดึงซ้ายเลยปล่อยขวาพับ
บน
โอ้โห
ลงคันนาอย่างนี้เลย
บนถนนหรอกมั้ง
อย่างนี้เลยอ่ะ
ลงคันนา
อ
บนถนนออกข้างหน้า
ื ม
ด้วยมันมันลงบ่อยมันเลยมีประสบการณ์
<laughs>
ลงลงบ่อย
โอ
บ่อกุ้งลงบ่อย
้ โอ้
เราก็เลยบอกว่า ลงฉุกเฉินเยอะๆ
อ่า
เออมันจะ มีประสบการณ์
อ่า
เอาตัวรอดได้
อ่า
หาซื้อไม่ได้
<laughs> โอ้
และเนี่ยเลยครับไหนๆก็มาทั้งทีก็ต้องมาชมตัวตึงของที่นี่นั่นก็คือพี่พนมร่มบินบ่อกุ้งบางน้ำเปรี้ยวบินให้ชมกันสักหน่อย ว่าร่มขึ้นมาแล้วสำหรับพี่พนมขอขึ้นโชว์ตอนที่ลมแรงๆและโคตรแปรปรวน ไปแล้วฮะสำหรับพี่พนมวันนี้ใช้เครื่องเทพเจ้าสายฟ้าทอง สองจุดสอง พร้อมร่มสายรถศูนย์หนึ่ง แอปโก้ เอฟ วัน ลมแรงเหรอมันจะไปยากอะไร แม่เพลินตากันเลยทีเดียวครับทักษะการบินถือว่าขั้นเทพลมแค่นี้ทำอะไรพี่แกไม่ได้ เอาละฮะได้เวลา landing ลมแรงและแปรปรวนขนาดนี้พี่พนมจะลงอย่างไรเชิญรับชม นี่เลยฮะไม่ล้มซะด้วยสุดยอดไปเลยครับ
สุดยอดสุดยอดยืนได้ไม่ธรรมดายืนได้เนี่ยโอ้โหโยกดึงดังดึงดังดึงดัง
ก็พยายามกดให้มันลงมันไม่ลงอ่ะ
โอ้โห
ลมมันแรงมากใช่ไหมครับ ขอบคุณครับ
ไปกันต่อครับหลังจากที่บินเสร็จก็มีเครื่องเสียงชุดใหญ่เปิดสร้างบรรยากาศให้พวกเราได้ฟังแม่ช่างเร้าใจจริงๆ ช่วงหัวค่ำทีมงานแต่ละท่านก็เริ่มไปเตรียมอาหาร เพื่อมารับประทานร่วมกัน ร่มบินบ่อกุ้งบางน้ำเปรี้ยวนะฮะ จากที่ผมได้สัมผัส ถือเป็นชมรมร่มบินที่อบอุ่นและก็เป็นกันเองมากๆครับ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น
ระหว่างที่ทานอาหารทีมงานแต่ละท่านก็จะขึ้นมาสลับกันร้องเพลง สร้างสีสันและความสนุกให้มากขึ้นไปอีก แม่เครื่องเสียงกระหึ่มนักร้องเสียงเพราะพร้อมกับอาหารที่แสนอร่อย ไม่เรียกว่ามีความสุขแบบธรรมดานะครับ แต่ต้องเรียกว่ามีความสุขแบบสุดยอด
ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ หากว่าฉันยังยังหายใจขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม
ถึงคิวของเสกกาฬสินธุ์ปะทะกับเสกบุรีรัมย์กันบ้าง ไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว เข้าสู่บทเพลงสุดท้ายของค่ำคืนนี้แล้วฮะ ได้เวลามาสนุกส่งท้ายร่วมกัน ก็ถือเป็นหนึ่งความสุขของชีวิต อาจจะไม่สุขมากมาย แต่สำหรับผมแล้วนะฮะ มันคือความสุขมากๆ ไม่มีงานเลี้ยงใดไม่มีวันเลิกรา ตอนนี้นะฮะ กากาฬสินธุ์ก็ได้เวลาต้องกลับแล้ว ก็ได้เวลาบอกลา โอกาสหน้าพบกันใหม่ สุดท้ายนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณร่มบินบ่อกุ้งบางน้ำเปรี้ยวเป็นอย่างสูง ที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ขอบคุณมากๆนะครับ
อ่า โอกาสหน้าเจอกันใหม่เนาะเพราะว่า เดี๋ยวเราจัดทริปไปที่กาฬสินธุ์นะครับอาจารย์
เอาละฮะ ก่อนจากกันไปก็ต้องมารวมพลังกันสักหน่อย
กาฬสินธุ์ผ่านมา กาฬสินธุ์ผ่านมา ร่มบินบ่อกุ้งบินบินบิน